ผิดพันค่ะผิดพัน
พันค่ะ คืออะไร
ก็คือ
LD protein นี่มันทำมาจากอะไรก่อน
LV protein เป็นโปรตีนที่ทำมาจากพืชนะคะเพราะ
ฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาเราดูดซึมเข้าไปแล้วเนี่ยที่ตกเหลือจากที่เรารับประทานเข้าไปมันก็จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติมันจะไม่มีไขมันเลยมันจะไม่เหมือนกับโปรตีนที่เราได้จากเนื้อสัตว์หรือว่าจากได้จากอาหารที่อื่นแต่ต้องบอกก่อนว่า
อืม
LD protein เนี่ยก็คือเป็นสารอาหารทดแทนนะคะเราจำเป็นที่จะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยเหมือนกันแต่จริงๆในตัวนี้เองเนี่ยก็มีสารอาหารทดแทนเพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมติว่าใครเองที่
อืม
ชอบทานในเรื่องของโปรตีนเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ด้วยหรือว่าใครที่กำลังอยากจะรักษาหุ่นแบบโม
ค่ะ
เออ
คือตอนแรกเนี่ยโมไม่รู้เลยว่าโมจะทำยังไงกับโปรตีนดี
ตอนนั้นน้ำหนักหนูขึ้นไปเท่าไหร่
ตอนนั้นขึ้นไปไปสามไม่ใช่อ่ะหกกิโลอ่ะขึ้นไปหกกิโล
แต่ตัวอ้วนมากเลย
แต่แต่อ้วนแบบออกโอ้โหเนี่ย
ดูดิ
มันน่ากลัวมากเลยอะค่ะ
จริงเพราะฉะนั้น LD protein เนี่ยมันมีโปรตีนจากข้าวโปรตีนจากถั่วลันเตาโปรตีนจากถั่วเหลืองและที่สำคัญบอกมีเมล็ดมะม่วงแอฟริกันสกัดด้วยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทานเข้าไปอะค่ะมันจะทำให้เราอิ่มท้องได้นาน
อ๋อ ต้อง
It's Construct Productions. Hey.